ดูเหมือนว่ามีข่าวดี
ครับ
นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขื่อนเจ้าพระยามีแนวโน้มจะระบายน้ำประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วอาจารย์น้อยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิตางพิไลล่านะฮะแจ้งมานะครับก็ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับปรับลดลงเหลือ
ครับ
สองพันสี่ร้อย
ครับ
ผลกระทบก็จะเริ่มน้อยขึ้นอันนี้น้ำก็มีการเปิดระบายออกไปทาง
อา ครับผม
ด้านทิศตะวันออกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับตั้งแต่ เหนือเขื่อนเจ้าพระยามาตอนนี้ทราบว่าระบายออกประตูระบายน้ำมโนรมเพิ่มนะครับไปทางลพบุรี
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าฝนน้อยแล้วแล้วก็ไล่ลงมาแถบสิงห์บุรีอ่างทองที่เป็นประตูระบายน้ำสองฝั่งนะครับก็ระบายออกไปเพิ่มขึ้นนะฮะคือไม่ได้ระบายแบบพรวดพราดอย่างอันนี้นะครับอันนี้ระบายออกไปอยุธยานะครับเปิดเพิ่มรวมวันละห้าสิบ
ครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อต่อวินาทีนะฮะเนี่ยอันนี้ห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ ผ่อนไปได้น้อยนิดนึงเพราะฉะนั้นคนที่อยู่แถว ท้ายอำเภอเมืองอ่างทองแถวอยุธยาก็
ครับผม
อดทนอีกนิดนึง
ครับผม
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือบ่นกันเยอะ
ครับ
นะฮะแต่ผมก็ยืนยันว่าปีนี้การจัดการน้ำดีขึ้น
ดีกว่า ครับ
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาคือจะเห็นลำดับความเปลี่ยนแปลงแต่ปีนี้เห็นชัด
ครับ
นะครับคือ คือความเสียหายที่เห็นชัดเพราะว่าความเสียหายที่เข้าไปในทุ่งเนี่ยน้อยลง
น้อยลง
แต่ทุ่งที่ยังต้องใช้อยู่อันนี้มีแต่ทุ่งอื่นที่มันจะได้รับความเสียหายเพิ่มอันนี้น้อยลงก็คือบีบให้อยู่ในระบบชลประทานเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ต้องยอมรับแต่ส่วนคนที่อาศัยอยู่ริมน้ำและอยู่ในระบบชลประทานอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ก็ต้องไปดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อย
ครับผม
นะครับก็ในเมื่อจะเลือกวิธีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปดูแลและให้ความช่วยเหลือล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีมอบให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีเกษตรไปดูแลแล้ว
อา ครับผม
หลังจากนี้น่าจะมีมาตรการ เข้มข้นขึ้นแล้วก็เรื่องของการให้ความช่วยเหลือรวมถึงเงินชดเชยตอนนี้เห็นบอกว่าเริ่มสำรวจแถวบ้านผมเริ่มสำรวจแล้วนะ
ครับผม
เออถือว่าทำงานเร็ว
เร็วครับ
นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ให้ความช่วยเหลือ